สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อแม่เข้าใจผิด จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอ้ยตื่นเช้ามาก็หิวแล้ว กว่าจะอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ ยิ่งหิวไปใหญ่ ไปหาดูของในเซเว่นกินดีกว่า หิวหิว ไปขอตังค์แม่ดีกว่า แม่ครับพ่อจะไปไหนอะแต่งตัวหล่อเชียว พ่อว่าจะไป อันนี้นะลูก ไปดูบริษัท อ๋อ โอเคค่ะ แม่ ว่าจังได ขอตังค์ไปเซเว่นหน่อย อยากกินอาหารเซเว่น ทำไมลูกกินแต่อาหารเซเว่นฮะ อาหารที่แม่ทำให้มันไม่อร่อยหรือยังไง ไม่อร่อยเลย อยากเล่นอร่อยค่ะ แต่ว่า ไปบ่อยแปลกๆ ต้องมีอะไรงั้นงำแน่ ไม่มีหนูหิวแล้ว ตังร้อยไอ้ตังสามร้อยจะไปซื้อของกิน อุ้ยหิวตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะเอาไปพันหนึ่งจะกินอะไรก็กิน เย่ขอบคุณครับคุณแม่ โอ้ยทำไมอยู่ดีๆแม่ก็มาสงสัยเราไปได้เนี่ย จักรยาน จักรยานหายไปไหน พ่อจักรยานหายไปไหนอะรอก่อนลูกพ่อสั่งจักรยานไฟฟ้ามา ยังไม่มาส่งเลยลูก แล้วพ่อก็เอาอันนั้นไปขาย ใช่ พ่อหนูจะไปเซเว่นให้ไปยังไง เดินไปสิลูก โหแดดก็ร้อน ล่มล่มล่ม เดี๋ยวเขาก็หาว่าหนูเป็นลูกคุณหนูอีกอะ เอาไปเถอะ นี่แน่ ร้อนก็ร้อน อายออกมาจากห้องแอร์ร้อนตุบป่องตุบป่องเลยอะฉันจะไปทางไหนดีอะ นี่เดทางลัด มันบอแม่นแม่นแม่นไปทางลัดดีกว่า ทางลัดก็มี โอ้ยแต่ว่าอากาศร้อนจริง อยากให้ฝนมันตกอ่ะทำไมฝนมันไม่ตกสักที ว้าย ตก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 น้ำของแท้ ของแท้ ของแท้มึงก็ดูไว้อุ้ยคำหยาบตบปากตบปากอืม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  พวกของจริง พวกของแท้ พวกของจริงแล้วก็พวกของแท้จุกกู ว้าว อากาศโคตรร้อน ร้องเพลงนี่ดับร้อนได้เลยนั่นเนี่ย ข้ามถนนถนน ถนนถนนถนน ถึงเชเว่นอีเลเว่นแล้วจุกครูดูของดีกว่าเลือกซื้อของดีกว่า เอ้า แก เฮ้ย ว่าไงวะ มาเซเว่นเหมือนกันเหรอ ใช่ มายังไงอะ เดินมาไงเฮ้ยเราก็เดินมาเหมือนกัน โอ้ ไม่ได้เจอนานๆ ไม่ได้เจอนานนะ พรุ่งนี้ก็วันจันทร์แล้วเดี๋ยวก็เจออีก ก็คนมันคิดถึง แวะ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 อย่าขี้โม้ได้ปะ ไม่เคยโม้ครับพี่น้อง เหรอจ๊ะ ใช่ แล้วนี่ว่าแต่มากับใครอ่ะ คนเดียวดิ มาหาซื้อของกิน บ้านแกออกตั้งรวย ทำไมเดินมา โอ้โห ก็รถจักรยานไฟฟ้าพ่อเอาไปขาย พ่อไปทิ้งแล้ว แล้วก็ซื้อจักรยานรถจักรยานพ่อไปทิ้งแล้ว ก็เลยไม่มีอะไรขับมานี่แหละ ทำไมไม่ให้พ่อเธอขับ พ่อฉันไปดูบริษัท มันดูว่างขนาดนั้นซะหน่อย อืม แปลกๆ ช่วงนี้ไปเซเว่นบ่อยมาก ฉันต้องไปดูซะหน่อยละ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณไปไหน ผมใกล้กินเสร็จแล้วเด้ รู้แล้วน่ะ รอแป๊บนึงฉันขอไปดูลูกก่อน ไปดูมันทำไมมันไปเซเว่น ก็รู้อยู่ ร้อนขนาดนี้ฉันก็มารับลูกสิ ถามแปลก หรือว่าจะแอบมานัดเจอกับหนุ่มๆที่เซเว่น ฉันว่าชัวร์ทรงนี้ ผู้ชายกับผู้ชายที่ไหนอะ เฮ้ย เออ ถ้างั้นซื้อของเสร็จแล้วฉันไปก่อนนะกลับบ้านละบ๊ายบายบ๊ายบายไว้เจอกันที่โรงเรียน โอเค หน่อย ไอเด็กคนนี้ เป็นลูกเต้าเหล่าใครกันนะ เฮ้ย แกเป็นใคร เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่แน่ไม่ยุ่งอะไรกับลูกสาวฉันนี่แน่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ แม่หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดทำไม มันมายุ่งกับลูกกับแฟนลูกใช่ไหมแอบแม่มีแฟนไม่ได้ยิง เฮ้ยว่าแล้วทำไมอ่ะชอบมาเซเว่นทุกวันเลยเพิ่งมาหาวันนี้เอง เออ เดี๋ยวแม่ฟังผมก่อน แม่ฟังหนูก่อนนี่เพื่อนหนูใช่ไหมบอส อยากเล่นชื่อบอส เป็นเพื่อนที่โรงเรียน ในห้องด้วยที่หนูบอกว่าบอสที่เล่นเก่งๆอ่ะ แม่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย ฮะชื่ออะไรนะลูก บอส เพื่อนหนู เอาเหรอ แม่คิดว่าแต่ลูก แอบนัดเจอผู้ชาย คิดมากเลยเนี่ยหนูแค่อยากกินของเซเว่นเฉยๆเบื่ออาหารที่บ้าน มาซื้อนี่แหละ คิดอะไรเนี่ยฟองแฟนหนูไม่มีหรอก เออชช่วย แม่ แม่ควรพาลูกเขาไปส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลยเร็วๆเร็วด่วนเลยด่วนจีเลยเออไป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 ลืมเลยลืมเลย ไปเร็วๆเออบอสแม่งตัวหนักชิบหายเลย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย